เคนภูมิภูมิตัวจริงเหรอ
จ่อยอะ
มิดแกนช่วงนี้มิดแกนกำลังมาแรงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับมิสแกนโตออโต้ค่ะ
เอาดีดิ
ตามกระแสไงพี่จ่อยไม่ตามกระแสเลยอ่ะวันนี้อยู่กับเก๋โตออโต้คาร์ค่ะ
เอาครับ ผมจ่อยโตตกาครับ
นึกว่าจะมิสแกน
จะไปมิสแกรนด์เนี่ย
แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่วงแนะนำรถเข้าใหม่นะคะกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ
เข้าใหม่ครับ โตออโต้คาร์ครับ
วันนี้คือนะคะอยู่กับรถกระบะ รุ่นยอดนิยม
ใช่ครับ
ขายดีมากสีที่แบบหลายคนถามหานะคะอันนี้เพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัว รีโว
รีโวค่ะมามองหน้าใช่ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด G Double Cab โฟร์ Wheel Drive เป็นตัว Minor Change ด้วย
ใช่ครับ
รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะฮะตัวนี้ตัวเป็นตัว change change กระจังหน้าเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแต่ก่อนเป็น
อ่านะฮะ อ๋อ
เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น
เป็นชั้นอันอันนั้นคือกระจังหน้าหรือพุงคะ <laughs> เป็นชั้นๆเลยนะคะมาดูโฉมด้านหน้านิดนึงนะคะสวยนะหนูว่าแบบนี้ก็คือโอเคดูเท่แล้วนะตัวนี้นะคะกระจังด้านหน้านะคะเขาก็จะเป็นกรอบโครเมียมนะคะแล้วก็มีการตัดลวดลายสีดำเงาเนี่ยนะคะเป็นสีดำเงาแบบ
ครับ ครับ
piano black ค่ะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daylight แอล อี ดี แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าชอบตรงคิ้วไฟตัดหมอกเขานะทำออกมาเหมือนเพิ่มนะคะเพิ่มแบบเพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟตัดหมอกมากยิ่งขึ้น
เพิ่มความเท่อะความเท่
ใช่นะคะเท่หล่อดูดีมีสไตล์นะคะกับ Hilux Revo คันนี้ค่ะ
มาครับมาดู body กันนะครับว่าตัวนี้จะรถสวยขนาดไหนรถเป็นเกรดอะไร
ค่ะ
มาดูกันเลยไหม
ดูเลยนะคะแต่ข้างนอกสวยแล้วนะเอาจริงต้องดูเครื่องยนต์อีกเหรอ
มันต้องดูสวยภายนอกสู่ภายในภายในสู่ภายนอก
อ่านะฮะอันนี้คือราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
อือฮึ
มาดูกันเลยอันนี้คือเดิมๆค่ะ
ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาครับฝุ่นค่อนข้างจะเยอะก็ให้ พนักงานเราเช็ดเช็ดถูๆนี่หน่อยนะครับตัวนี้ก็
ค่ะ
ก็ยังไม่สะอาดพอนะครับ ตัวนี้ body นะครับ body ด้านหน้าวิธีดูดูยังไงนะครับหนึ่งนะครับฝากระโปรงหน้าผมจะขึ้นฝากระโปรงหน้าทุกครั้งทุกคลิปนะครับที่ผมทำคลิปมานะวิธีดูดูง่ายๆเทคนิคง่ายๆนะครับ ใครดูรถไม่เป็น ดูคลิปนี้ไป แป๊บ
ก็ดูไม่เป็นเหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่
เป็นครับเป็นครับคือตัวนี้ก็วิธีดูง่ายๆก็คือหนึ่งนะครับฝากระโปรงหน้ามีรอยน็อตมีรอยถอดไหม
อ๋อ ค่ะ
มีอะไรมีอะไรถอดปะ
มี
มี
มีรอยถอด
น็อตมีอะไรถอดนะครับ
ค่ะ
เราก็เอะใจเลยว่าเขาถอดทำอะไร
เอ้า ถอดทำไม
ถอดทำอะไร
เออ
นะแล้วก็มาเริ่มที่ว่ารูต่างๆตะเข็บข้างเนี่ยสามารถจิกเข้าได้ไหมนะครับสู้มือไหมนะครับตัวนี้ก็
นะคะ ค่ะ อ่ะ จิกเข้า
ตะเข็บข้างเดิมเม็ดอาร์คอยู่สติกเกอร์อยู่
ค่ะ
แล้วก็รูต่างๆยังกลมแปลว่า
ค่ะ
สันนิษฐานได้เลยว่า ถอดเพื่อมาทำสี
อ่า
นะครับแล้วยังไม่จบแค่นั้นนะ
ค่ะ
เรามาดูว่า ตัวห้องเครื่องเขาเนี่ยมีการทำสีไหมมีการถอดอะไรไหมนะครับเริ่มต้นจากซุ้มด้านซ้ายนะครับซุ้มด้านซ้ายเป็นซุ้มเดิมนะเม็ดอาร์คตะเข็บแล้วก็
ค่ะ แผ่นเพจ
แผ่นเพจมีรอยถอดมีรอยแงะมีรอยบิดเบี้ยวอะไรหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานแผ่นเรียบดูสวยงามเม็ดอาร์คตรงคานหน้าคานหน้ามีสามชิ้นนะซ้ายขวาและกลางนะ
ค่ะ อ่า เดิมๆค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับตัวนี้ก็ เหมือนแบบว่าเคยบอกคุณเก๋เป็นหลายคันเหมือนกันนะตัวรีโวเนาะเพราะรีโวเราเข้าเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ หนึ่งลูกศร
ลูกศร
ปักตรงที่หัวใจ
พื้นใจ เอาไม่มีใครห้ามใคร ค่ะลูกศร
นะครับลูกศรซ้ายขวานะแล้วก็ตัวหนังสือ L R นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็สังเกตง่ายนะครับดูด้วยตาเปล่าได้ไม่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์
อ่า อืม อันนั้นซูมหาพวกฝุ่นแล้วล่ะคะ
นะครับตัวนี้ก็แล้วก็มาฝั่งขวากันบ้างนะเม็ดอาร์คยังอยู่ไหมอยู่นะ
อ่ายังอยู่สภาพเดิมนะคะ
ซุ้มล้อสวยไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเกรด A สวยถอดฝานะครับ
อือฮึ
ต่อมามาดูเครื่องยนต์
ค่ะ
เครื่องยนต์นะครับวิธีดูดูยังไงหนึ่งนะครับดูน้ำมันเครื่องมีเยิ้มมีซึมตรงไหนไหมมีพวกว่าคราบน้ำรั่วตรงไหนไหมนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้วิธีดูนะครับก็คือ
ก็ใช้ตาดู
ทุกวันนี้ ลูกค้าส่วนมากเขาจะ
ค่ะ
ดึงตรงนี้ดูเพื่อมีไออุ่นเฮ้ยไม่ใช่มีมีไอออกมาไอน้ำมันอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไออุ่นนะคือไอน้ำมันมีไหม
ค่ะ ไอ้น้ำมัน
นะครับ ว่าควันเนี่ยไอขึ้นมาเนี่ยเยอะมากหรือน้อย
แล้วถ้าไอเยอะอะคะ
ต้อง
ตรวจโควิดแล้วแหละ
แองโกลา อะไรวะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ
นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะเป็นเครื่อง สองพันแปด นั่นเองนะครับตัวนี้กี่แรงม้านะครับ
ใช่แล้ว ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ
ผมชอบตรงนี้แหละนะครับตัวนี้ก็เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงาน
ค่ะ
ไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยแกะยังไง จุด mark ต่างๆจากโรงงานเขายังอยู่ครบนะครับ
อืม
ตัว ตัวสีชมพู
อ่ะ เขาก็จะเป็นแต่ละสีนะคะ
อ่ะฮะ
แต่ละประเภทที่เรียกได้ว่าผ่านการตรวจสอบ คิว ซี ก่อนที่จะมาประกอบเป็นเครื่องยนต์
ใช่จ้ะ
ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะอ่า
จ้ะ นะครับตัวนี้ นะครับการันตีได้ว่ารถสวยเกรด A เครื่องยนต์ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเกียร์ไม่เคยผ่ารับประกันโดยโตออโต้คาร์ครับ
มาตรฐานที่คุณวางใจ <laughs> ดูกับด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราขยับมาดูด้านข้างกันต่อสำหรับตัวล้อนะคะ
โอ้
<laughs> เนี่ยส้นเตี้ยจะไปเหยียบส้นสูงเราอีกนะ
ไม่ได้มอง โอเคครับ
สำหรับตัวล้อค่ะ เดิมๆเหมือนกันจากทางโตโยต้านะคะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้เป็นตัวล้อแม็กนะครับขอบ
จ้ะ สิบเจ็ดค่ะ
ยาง
ปียี่สิบเอ็ดค่ะโยโก
ยี่ห้อ
ฮามา
โอ้โห ตัวนี้นะครับยางตัวนี้นะเป็นของ ยางใหม่และยางดียางมียี่ห้อนะฮะตัวนี้ให้ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับตัวนี้นะขับยาวๆเลยตัวนี้ไม่ต้องห่วงว่าขับไปหมื่นกิโลสองหมื่นโลจะต้องเปลี่ยน
อืม
คันนี้ขับยาวๆได้เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็
กระจกมองข้างนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ
พลาดไม่ได้ ครับผม
แบบนี้เลยที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมและยังเป็นตัว
Keyless start เฮ้ย smart keyless Keyless start นู่น
<laughs> เป็น ตัว smart keyless นั่นเองนะคะอ่ะ
smart keyless นะครับ มามาเริ่มดู body ด้านในกันนะครับว่าตัวนี้ body ด้านในจะสวยขนาดไหนนะเริ่มจากประตูหน้าซ้ายก่อนแล้วกันนะครับวิธีดูก็ดูเช่นกันกับฝากระโปรงหน้านะครับหนึ่งนะครับตะเข็บ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับต้องมีตะเข็บเม็ดอาร์คนะที่ประตูนะส่วนซับในตัวนี้นะซับในตัวนี้ก็เม็ดอาร์คยังสวยๆนะครับสีไม่เคยพ่นนะ นะครับตัวนี้สีไม่เคยพ่นนะซับในเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเม็ดอาร์คคมชัดลึกนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ
สวยสภาพเดิมๆเลย
สภาพเดิมโรงงานเลย body สวยนะตัวนี้นะ
นะฮะ มาดูด้านหลังนะคะฝั่งทางด้านซ้ายกันบ้างนะคะ
ครับ ด้านหลังนี้ก็วิธีดูดูเหมือนกันนะตะเข็บนี่สามารถจิกเข้าได้ไหม เม็ดอาร์คยังอยู่ครบไหม
ยังอยู่ครบไหมอ่า
แล้วก็ซับในดูเหมือนกันนะครับ
ยังเรียงตัวสวยนะคะ
ตัวนี้ ยังเรียงตัวสวยไหมถ้าไม่มีเม็ดอาร์คเนี่ยก็คือรถเกิดอุบัติเหตุมานะ
อืมแล้วเขาได้มีการแบบทำสีใหม่อะไรใหม่
เม็ดอาร์ค ใช่แล้ว
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่แล้วต้องดูอีกทีว่าอุบัติเหตุมากหรือน้อยอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดของรถกระบะก็คือนี่เลยตรงซอกนี้
ตรงร่องกระบะ
อ่าฮะ
ตรงนี้นะ ดูเม็ดอาร์คนะ
ช่วงรอยต่ออ่าฮะ
ดูเม็ดอาร์คนะครับ ถ้าไม่มีเม็ดอาร์คก็ ก็เหมือนว่ามีการเปลี่ยนตรงนี้มาเพราะตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนได้นะ
อืม ค่ะ
คือตรงนี้ถ้าเปลี่ยนได้ก็ไม่ได้ไม่ต้องกังวลอะไรมากแค่ไม่ได้เดิมนั่นเองเพราะว่ามันไม่มันไม่มีผลต่อการขับเคลื่อนนะครับ
อือฮึ อ่าฮะอีกหนึ่งจุด
เอายังไงเราอ่ะ
นะคะกับตัวแชสซี
ใช่ครับตัวนี้ดูคัสซีนะคัสซีเนี่ยดูว่า คัสซีตัวนี้ต้องดูว่ามีพวกสนิมพวกตามดไหมนะครับต้องระวังให้ดีเพราะตัวนี้เป็นหัวใจหลักเขาอีกอีกหัวใจหลักอีกอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าตัวนี้คัสซีผูกคัสซีก่อนอย่างเงี้ยอาจจะรถจะพาหักได้
ใช่ใช่ คือขับไปอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งหัวใจหลักนะคะสำหรับรถกระบะรถใช้งานเดี๋ยวเราดูกับด้านท้ายก่อนตัวกระจกก็จะเป็นระบบไร้ฝ้านะคะด้านท้ายก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องมองหลังให้ด้วยคันนี้แล้วมาพร้อมกับกันชนท้ายนั่นเองค่ะอ่ะตรงนี้เราต้องดูตรงจุดไหนบ้าง
โอ้ ตัวนี้นะ
เปิดกันเลย
เมื่อกี้ผมก็บอกว่าช่วง ช่วงกระบะตรงนั้นใช่ไหมแล้วมาดูเม็ดอาร์ค ช่วงนี้เหมือนกันนะ
อ่าด้านข้าง
ซ้ายขวานะ ซ้ายขวา
ตรงขอบประตู
ถ้ามีเม็ดอาร์คอยู่ รับประกันได้ว่า รถสวยแน่นอนนะแล้วก็ตะเข็บข้างฝาท้ายตัวนี้ฝาท้ายเดิมนะ
ค่ะ
ฝาท้ายเดิม ส่วนแม็กไลเนอร์ตัวนี้ก็ถือว่าสภาพเนี่ยก็ตีไปสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะ
เพราะว่าหน้าแม็กไลเนอร์คือไม่ได้มีรอยลึก
ใช่ใช่ให้เต็มร้อยไม่ได้เพราะว่ามันเคยใช้งานมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แต่ว่าสภาพยังดีนะพร้อมใช้งานทำความสะอาดคือเอาไปขนของอะไรต่อได้เลย
ใช่ครับ
เนี่ยฮะสภาพสวยเลยทีเดียวค่ะนี่และอย่างที่บอกว่าเป็นตัว
มา
four wheel drive นี่
ตัววิว อันนี้อ่านว่าอะไร
สี่คูณสี่ diff lock
ไม่ใช่นี่ตรงนี้
diff lock
ดิฟลับ
diff lock
ไม่ใช่กิฟนะ
diff lock
โอเคครับ คัสซีตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับคัสซีตัวนี้คัสซีตัว รีโวเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเป็นตัวเขาว่าเลขตัวถังเลขคัสซีเขานะจะอยู่ฝั่งนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
จะอยู่ฝั่งนี้นะดู
จะอยู่ทางด้านขวา
ดูว่าเลขคัสซีครบไหมมีบิดมีเบี้ยวไหมนะครับถ้าไม่มีบิดมีเบี้ยวก็คือคมแบบตัวหนังสือคมอย่างเงี้ยใช้ได้เป็นอันใช้ได้นะครับ
อืม ค่ะ ก็คือเดิมๆเลย
เดิมๆนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ก็ตะเข็บข้างก็สวยๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับซับในตัวนี้ก็ เดิมๆจากโรงงาน ซับในสวยนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ
สวยนะเอาจริงที่ดูมาประตูทั้งสี่บานเนี่ยคะอีกหนึ่งจุดก็คือฝั่งทางด้านคนขับค่ะเนี่ยคะ
อุ้ย แต่เมื่อกี้
ด้านข้าง
ภายในนี่สวยมากเลย
สวยๆอันนี้ก็คือสู้มือ
สู้มือ
จิกได้นะคะ
จับจับจับ อุ้ย นะครับ <laughs> เขินเขิน
ไม่ใช่เล่นอะไรวะไม่ได้อยู่ในใจเล่นอะไรวะ
เนอะ อะไรวะ นี่นะอะไรวะ นี่นะฮะเม็ดอาร์คต่างๆตะเข็บต่างๆยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ซับใน
ค่ะ
ซับในตัวนี้ก็ สวยเรียงตัวสวยงามไม่เคยพ่นนะครับตัวนี้ก็ไม่เคยซ่อมอุ้ย
เดิมๆเรียงตัวสวย
body สวยตัวนี้แต่แบบว่ามีรอยถอดด้านหน้าแค่นั้นเองนะแต่ไม่มีไม่มีไม่มีปัญหารถเดิมๆ
อ่ะเอาจริงทุกอย่างที่ที่ดูมาสภาพเดิมหมดเลยยกเว้นตัวฝาจริงๆฝาสภาพเดิมแค่มีรอยถอดเท่านั้นเอง
ใช่ครับรอยถอดทำสีเฉยๆไม่มีอะไรครับ
ถูกต้องไหมคะ เป็นยังไงบ้างโดยรวม
โดยรวมคันนี้นะบอกตรงนะครับเรื่องสี ทางเราไม่ต้องเก็บละ เพราะว่าสีตรงนี้
สวยนะ
ก็เรียกว่าถ้าถ้ามองแบบว่าการดูรถนะครับสีตัวนี้ก็เรียกว่าสีเต็มนะฮะสีเต็มก็คือว่าไม่มีไม่ต้องทำอะไรแล้วสีตัวนี้สีเต็มแล้ว
อืม ค่ะ
คือไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มเติมแล้วไม่ตะเก็ดหินก็ไม่มีรอยขีดข่วนก็ไม่มีตรงนี้ก็เรียกว่าสีเต็มนะครับถ้าสีขาดแบบว่าขีดข่วนเนี่ยเขาจะคุยอีกอย่างหนึ่งนะตัวนี้นะ
อือฮึ ค่ะ อืม
body นะสวยถอดฝารถเกรด A เครื่องยนต์ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับรับประกันโดยโตโตออโต้คาร์นะครับ
ใช่ครับผม
ตัวนี้ก็ความคุ้มค่าด้านนอกนะความคุ้มค่าด้านนอกหนึ่งนะครับหนึ่งได้สีเดิมสอง
นะคะ
ยางได้ปีใหม่และมียี่ห้อด้วยขับกันยาวๆนะครับแล้วก็สารรถ body โดยรวมเนี่ยผมให้เป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
สวยเนาะอันนี้คือบอกเลยว่าสวยมาก
อีกห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอีกห้าเปอร์เซ็นต์ ผมแค่แบบว่า
ทำความสะอาด
ขัดสีทำความสะอาดนะครับตัวนี้รับประกันได้ว่าสวยแน่นอน
ใช่เอาจริงๆคือตอนนี้พร้อมขับแล้ว
ถ้า อ่ะฮะถ้าทางบ้านแบบ อาจจะไม่มั่นใจเรา
อ่ะ
นำช่างมา
ครับผม
ส่วนตัวมา หรือจะเอายังไงมา
หรือจะเอายังไงมานะคะ
ก็ได้หมด หรือว่าอยากให้เราแนะนำเพิ่มเติมก็ยินดีครับผม
ใช่แล้วหรือบางคนบอกว่าดูผ่านหน้าจออาจจะไม่ชัดอยากมาเห็นตัวรถจริงยินดีเลยนะคะสามารถเดินทางมาได้เลยนะคะที่โตโต้คาร์ของเราอ่ะดูรอบนอกกันไปแล้วเมื่อกี้แอบเห็นข้างในว่าสวยมากนะคะเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็อยากจะดูข้างในแล้วดังนั้นเราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ
ครับ กิ๊ก เชิญครับ
มาดูกันกับด้านในตัวรถค่ะจะบอกว่าด้านในคือดูสวยมากนะคะก็จะเป็นโทนสีดำแล้วก็เขาก็จะมีการตกแต่งเป็นวัสดุสีเงินก็เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะคะสภาพคือดูใหม่จริงค่ะด้านในคือรู้สึกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วอะเอาจริงพร้อมขับเลยนะ
ครับ พร้อมขับครับ
คันนี้สภาพเบาะก็ดูดีค่ะไม่มีรอยขาดนะคะเป็นเบาะหนังสีดำทรงใหญ่ด้วยนั่งสบายๆและฝั่งทางด้านคนขับค่ะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางนะคะก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแบบนี้สภาพเบาะก็ดูดีไม่แพ้กันเลย
ครับ
พวงมาลัยไม่น้อยหน้าจัดเต็มเลยจ้าเป็นตัว multifunction นี่ค่ะปรับ volume ปรับโหมดต่างๆได้เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้รับสายฮัลโหล
ว่าไง
อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะขวามือก็จะเป็นข้อมูลการขับขี่มีตัว
อยู่นี่ไง
Cruise Control ค่ะคันนี้รถปีอะไรนะสิบเก้า
สิบเก้า
มาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน โดยประมาณนะคะก็ถือว่ากลางๆนะคะ
ก็ถือว่าวิ่งน้อยอยู่นะ
ใช่นะคะอ่ะด้านซ้ายมือนี่เป็นวิทยุหน้าจอทัชสกรีนนะคะตัวนี้ต้องบอกว่ารองรับกับแผนที่ด้วยไปไหนไม่หลงแน่นอน
ใช่ ครับ
นะคะเพราะว่ามีแผนที่นำทางนะคะเล่น Audio Radio ต่างๆได้เชื่อมต่อกับนี่ ยู เอส บี แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ด้วยนะคะระบบเสียงนี่เป็น Dolby Audio ด้วยนะคะด้านล่างตัวแอร์ยังคงแบบรูปแบบเดิมเนาะเป็นระบบดิจิตอลค่ะปรับระดับอุณหภูมิความแรงของลมทิศทางลมได้และอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว four wheel drive ค่ะ
ครับ
หลายคนบางคนอาจจะยังแบบเพิ่งดูคลิปครั้งแรก
เป็นหัวเกียร์ใช่ไหม
อ่าตัวนี้คือเป็นตัวขับสองขับสี่ส่วนใหญ่เราจะใช้ช่วงเวลาไหนบ้าง ให้ความรู้นิดนึงอ่า
ส่วนตัวนี้ขับสองขับสี่ส่วนมากขับในเมืองขับสอง
อ่าพื้นฐานทั่วไปคือขับสองถูกต้องไหมคะ
ถ้าถูก ใช่ครับถ้าขึ้นแบบว่า เข้าป่า
อ่า
ขึ้นเขาอย่างเงี้ย ก็ขับสี่ก็ใช้ได้ครับ
อืมเหมือนแบบเป็นพื้นที่พิเศษนิดนึงในเรื่องของการเดินทางลำบากก็จะเพิ่มในส่วนของตัวขับสี่เข้าไป
ใช่ ครับ
ก็ขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟนะคะสิบสองโวลต์ซ้ายขวาแบบนี้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของควบคุมความเร็วลงทางลาดชันเรื่องของการทรงตัวต่างๆค่ะที่วางแก้วเกียร์ออโต้หก speed มาพร้อมกับ Eco Mode และ Power Mode แล้วสองตัวนี้นะคะปกติ โดยทั่วไป
ตัวนี้ก็โดยทั่วไปนะถ้าเป็น Eco Mode นี่ก็เป็นโหมดประหยัดนะ
อ่า
เป็นโหมดประหยัดขับแบบธรรมดาชิวๆใช่ครับ
ธรรมดาเรื่อยๆไม่ได้ไม่ได้เน้นความเร็วหรืออัตราการเร่ง
ใช่ครับถ้าเข้าโหมดโหมดไอตัว power power mode นี่ก็ก็แบบแบบว่าเป็นโหมดสปอร์ตของเขา
ค่ะ อ่า
รอบเครื่องก็จะแรงขึ้นนะฮะ
ก็เหมือนถ้าเป็นรถเก๋งก็คือจะใช้คำว่าสปอร์ต
ใช่ใช่
ถูกต้องไหมก็เน้นในเรื่องของอัตราการเร่งต่างๆอ่าอย่างนี้นี่เองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทริคความรู้เนาะเผื่อใครแบบว่าเอ้ยยังไม่ทราบแล้วตรงนี้ค่ะช่องใส่ของก็จะมีช่องเสียบไฟหนึ่งร้อยวัตต์นะคะจุดเด่นของเขาเลย
ใช่ครับ
cool box ค่ะด้านหน้ากับช่องใส่เอกสารและคันนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็กรอบคันจัดเต็มกันเลยค่ะ สวยอ่ะ
ครับ
เอาจริง
สวยครับ
เพดานยังสวยอ่ะ
เพดานนี่เป็นเอ่อยังไม่มียันถือว่าสวยนะ
ใช่ไม่มีรอยแบบเครื่องสำอางเครื่องสำอางอะไรก็ไม่มีนะรอยดงรอยดำต่างๆสภาพคือสมบูรณ์เลยนะคะใครได้ปนี้คันนี้ไปคือคุ้มมาก
คุ้มแน่นอนครับ
และตัวนี้อย่างที่บอกเป็นรูปแบบสี่ประตู
ครับ
นะคะอ่าด้านหลังก็คือ นั่งสะดวกสบายไหมคะ
ด้านหลังนี่ก็ สบายครับด้านหลังก็นั่งสบายนะก็มีที่เท้าแขนนะแล้วก็
ค่ะ
ใส่ขวดน้ำได้สองตำแหน่งนะครับตัวนี้ก็มีตัวล็อกคาร์ซีท
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับ ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็มี ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
แอร์ด้านหน้าไปถึงด้านหลังไหมคะ
ไม่ต้องห่วงครับตรงนี้มีแอร์อยู่แล้วนะ
เฮ้ย
คอนโซลกลางตรงนี้มีแอร์เข้ามาหาเราแน่นอนไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ
อ่ามีหน้าไม่ไม่ต้องงอคนข้างหน้าแล้วนะคะด้านหลังก็มีแอร์
อยากให้งอปะล่ะ
งอได้งอได้ <laughs> ด้านหลังมีแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับตัวนี้ก็ เบาะคู่หน้าก็มีกระเป๋าให้นะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
ห้อยของน้ำหนัก ไม่เกินสี่กิโลกรัม
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ และที่ผมชอบด้านหลังอะไรรู้ไหมผมชอบตรงนี้ ไอตัวตรงเสากลางเขาเนี่ยมีตัวยึด แบบว่าเราแบบเวลาเราเดินขึ้นเนี่ยเราก็สามารถยึดขึ้นได้เลยเพราะว่าตัวโฟร์วิวค่อนข้างสูงนะครับเขาออกแบบมาได้ดีมากนะครับบางคนอาจใช้ประโยชน์ไม่เป็นนะครับแต่ผมว่าตัวนี้มีไว้ดีที่สุดนะครับ
รถค่อนข้างสูง นะคะ อ่า
ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับผม
แอบเห็นว่าข้างหลังเบาะสวยมากดูใหม่มากเลยนะ
ใหม่มาก
ข้างหน้าว่าใหม่แล้วข้างหลังนี่คือดูใหม่มากนะคะเหมือนแทบจะไม่ได้ผ่านการนั่งเลย
ข้างหลัง ใช่ครับข้างหลังก็
และคันนี้ไปคือคุ้มค่าอย่างแน่นอนแล้วบอกเลยว่าราคาสุดว้าวค่ะนะคะคันนี้ใครสนใจนะคะเป็นรถปีสิบเก้าไมล์
อืม
สี่หมื่นสองพัน สภาพสวยอย่างที่เห็นเลยเป็นรถคัดสภาพเกรด A ค่ะที่โตโต้คาของเราขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ครับ
ว้าวสิบอกว่าอุตส่าห์บอกว่าราคาสุดว้าว
ว้าว
เอาใหม่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นะคะใครสนใจคุณค่ะต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยตามช่องทางต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook ค่ะกับเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์หรือบางคนบอกว่าใจร้อนอยากมีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่หรือแอดมินของเราอยากมีการแบบโต้ตอบอะไรอย่างนี้อยากถามข้อมูลเพิ่มเติมบางทีแชทไปกลัวแบบตอบไม่ทันใจ
ครับ
สามารถทิ้งกลางมาได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ดนะครับ และอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด
ใช่แล้วนี่ค่ะแล้วก็เผื่อใครบอกว่าอยากดูรีวิวรถรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมอยากได้เป็นขับสองอยากได้เป็นแบบ
นะครับ
single cab อยากได้เป็นหัวเดียวมีไหม
คือทางตัวของเรานะคุยเร็วไปเมื่อกี้
สามารถอยากดูรีวิวอื่นๆเพิ่มเติม
ครับก็สามารถเข้าดูได้ที่ YouTube ของเรานะครับ
ใช่แล้ว
รถเรามีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
รถใหม่แล้วก็มีรถเก่าแล้วก็มีรถ
มีให้เลือกหลากหลายประเภทด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะคะอย่างรถกระบะเองก็มีให้เลือกหลากหลายแบบทั้งรูปแบบสองประตูและสี่ประตูเนาะ
ครับ ครับ
มีทั้งขับสองและขับสี่และมีหลากหลายแบรนด์ด้วยนะคะถ้าอยากรับชมก็ดูได้ผ่าน YouTube ของเรากับโตออโต้คาร์ Channel นั่นเองนี่
ครับ
กว่าจะเข้าโตออโต้คาร์ Channel ได้เหนื่อยจังเลยอ้อมแล้วอ้อมอีกนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะเข้าไปแล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและฝากกดไลค์กดแชร์แล้ววันนี้ขอบคุณนะคะกูรูของเราด้วย
ครับ
นะคะกับทริคความรู้ในวันนี้นะคะก็ใครที่เข้ามาชมนะคะก็อย่าลืมนะคะสามารถที่จะเข้ามาดูตัวรถจริงได้และก็ฝากกับคันนี้ นี่ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัว Toyota Revo สองจุดแปด G สี่ประตู โฟร์ wheel ปี สองพันสิบเก้า หน้าเชนแล้วก่อนเปลี่ยนโฉม เกียร์ออโต้
ค่ะ รถสวย
รถดี
เกรด A ราคาสุดคุ้ม ต้องซื้อจับจองเป็นเจ้าของวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วค่ะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ